สวัสดีครับ มาพบช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ วันนี้ครับเราจะมาอัปเดตเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเนอะหลังจากขอคืนเงินครับภายในกี่วันได้เงินคลิปนี้มีคำตอบครับหลังจากเราทำคลิปขอเงินคืน Q&A ครับเราเที่ยวด้วยกันหลายคลิปมากเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกครับถ้าเราไปเที่ยว ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของแต่ละเดือน เราต้องยื่นเรื่องภายในวันที่ 20 แล้วคุณจะได้เงินวันที่ 30 นะครับเคสนี้ครับ จริงๆแล้ววันที่ 30 ที่ผ่านมาทุกคนจะยังไม่ได้เงินนะครับในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ครับเงินจะเข้าในเดือนถัดไปครับประมาณ 5-10 วันทำการเนาะ และวันนี้ครับเป็นวันที่เงินเข้าคือวันที่ 6 มกราคมครับเดี๋ยวเราโชว์ข้อมูลให้ดูเนาะ แล้วเดี๋ยวย้ำข้อมูลอีกทีหนึ่งว่า criteria ของเงินเข้าเนี่ยเกณฑ์เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดแอปให้ดูว่าเงินเข้าจริงเปล่า อ่ะ เนี่ยครับจะเข้ามาที่โครงการ G Wallet นะจะเห็นว่ายอดเงินเข้าเรียบร้อยนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะโอนเงินออกนะให้คลิกตรงนี้ และเลือกธนาคารที่ต้องการโอนได้เลย แค่นั้นเองหลายคนมีคำถามในการโอนเงินออกนะทำแบบนี้ได้เลยง่ายมากครับ โอเค
เราเที่ยวด้วยกันนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บ เข้ามาตรงเราเที่ยวด้วยกันนะ เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนเลือกลงทะเบียนสำหรับประชาชน เสร็จปุ๊บ เราก็จะเลือกว่ารับสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินเนี่ยแหละ ตรงแดงๆนี่นะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แล้วเรากรอกเบอร์โทรศัพท์และเลขที่บัตรประชาชนก่อนนะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้จะมี OTP ด้วยนะ เราก็เลือกโรงแรมที่เราไปพักเนาะ เราก็เลือกเลย ล่าสุดเราไปพักโรงแรมที่ไหนเนาะ แล้วเราก็เลือกสายการบินที่เราเดินทางเนาะ เราก็ใส่ Booking อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ เมื่อใส่ Booking เสร็จนะ ให้กดคำว่าส่งข้อมูล เขาให้เราตรวจสอบชื่อนามสกุล รายละเอียดเนาะ เราก็ดูไปเรื่อยๆ สำคัญสุดก็คือกดยืนยันถ้าเรามั่นใจ นะครับ เพื่อนๆหลาถามผมว่าไป2คนแล้วคนมาลงทะเบียนขอเงินคืนคนเดียวอีกคนหนึ่งจะได้ไหมหรือต้องแบ่งเงินกัน ยังไงก็ได้2คนครับ สมมุติว่าคนหนึ่งได้คืน 2,000 นะ ก็คือคูณ2ไว้ 4,000 แล้วเงินอ่ะมันจะเข้าไปที่คนที่มาขอเงินคืน 4,000 คุณก็เอาเงินไปคืนเพื่อนนะครับ ตามนั้นเอง กดยืนยัน ต้องการนำส่งไหม เขาเขียนไว้เลยนะ ตรวจสอบผลทางเว็บไซต์หากกรอกไม่ถูกต้องมีการลงทะเบียนใหม่นะครับ เนี่ยมันก็เป็นการลงทะเบียนที่ไม่ยาก แล้วผมก็ลงมาประมาณ 5-6 ครั้งก็ได้เงินคืนทุกครั้งนะครับ ง่ายนิดเดียวใครดูแล้วสงสัยครับ สามารถ inbox หรือคอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ
วันนี้เราอัปเดตว่าเงินเข้าภายในกี่วัน วิธีการโอนเงินออกจากแอปกระเป๋าตังค์ทำยังไง รวมถึงวิธีของการขอเงินคืนเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนมีคำถามครับสามารถสอบถามมาในคอมเมนต์นี้ได้เลยครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ